บัดนี้วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสาม ที่ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสัก เกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิงมหาวะเน มหตาภิกขุสังเคนะติ สัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพ เหวะอรหัต เตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิป ติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ปะทะโขจาตุนัง สุทธาวาสกายิกายังเทวานังเอ ตถะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิป ตตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเต นุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญจเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยาถาปิ นามะภะละวาปุริโส สัมมิน ชีวัง สัมมิญชิตังวาพาหังปะเสย ปะสา เลยยะ ปัสสาสิตังวาภาวาสัมมัญเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปา ตุระหังสุ อาถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปะ วานัสมิงเทวกายาสมาคตา อะคะตัมหะอาคะตัมหะอิมังธัมมัสสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะ สังคันติอัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตต โนอุชุกะ มะกังสุ สาระ ทีวะเนตตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขปะ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเนชาเตจะยันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุตันตาสูสุนาคตา อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิง ปะหายามนุสังเกหัง เทวกายัง ปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภู เยนะภิกขเวทัสสะสุสุ ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาหุนตุตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะเยปิเย เยปิเตภิกขเว อะเหสุงอาตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตัง ภะคะวันตานัง อัตตปะมาระเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตะ ระหิเยปิ เต ภิกขเว ภะ วิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง อัตตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิ ปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง อัตตะระหิ อาจิกขิสามี ภิกขเว เทวกายานังนามา นิกิตต ยิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิทิสสามี ภิกขเว เทวกายานัง นามา นามามิตัง สุนากะ สาธุกัง มะนิสิ กโรธาภาสิสะ สามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภะคะวันโต ปัจจโสสุงภะคะวาอะระหะ อัตตะเอตะทะโวจะ สิโลกมนุส กัสสมียะถะภุมมา ตทัส สิตาเยสิตากิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตาอุทุสี หาวะ สันลีนาโลมะ หังสาพิสัมพุโน โอทาตมนาสุสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลา วิโยปัญจสเตตัน ยัตตวาวเนกปิละวัฏฐเว ตะโต อามัน ตยิ สัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายา เอภิกัตกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหงญาณัง อมนุสานังอมนุสานะทัสสนังอปะอเปเกสตมัทธขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัทธสุง อัปเปกะ นันตมัทธ ขุง ทิสาสัพพาภูตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะ วักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเยโหหัง กิตตยิสเมคิราหิอนุปอนุปุพพโส ตัตตะสหัสสายะ วะยักขากุมมา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะเท เหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิวันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุ นังสมิ ติงวนัง สาตา คิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัตตสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เว เวปุยลัสสะ นิเวสนัง พิวโยนังสตะ สหัสสังยักขานัง ปะยิปุ ปะยิลุปาสติ กุมพิโลราช ราช ให้โกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทตะลัท โถ ปาสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายัสสสิโนโสปุตตาติ ตัสสะพะหะโว อินทนามา มหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายัสสสิ โสปุตตาปิตัสสะพะหะโม อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโน ปุตตาปิตัสสะภาหโวอิท ธานามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัตราย อัตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายัสสสิ โสปุตตาปิตัสสะพะหโว อิทธนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุ ริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิ เนนะวิลูหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวระอุตตรัง ทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสา ทัททันละมานา อัฏฐังสุ เวนะกปิละ วัฏฐเว เตสัง มายาเวมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาส ถา <coughs> มายากุเทน กุเตนทุเว เตนทุ วิ ตูจะวิตุโตสหะ <coughs> จันทโนกามเสโถจะกินนุ มันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปมันโยจะ เทวสูโตจะมะตะริจิตตเสโนจะคับ คันทโพ นะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพโลสุริยวัช ชสา เอเตจันเย จาลาโนคันธภาสห ราชุภิ <coughs> โมทะมานา อะภิกามุ ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคูนาหะสานาคา เวสาลาสะหะตัญชกา กัมภะรัสสตะราอาคูปายาคะ ปายาคาสหยาภิ ยาติ ภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐาจะ อากูนาคายา สัสสสิโน เอรายันวัณโณ มหานาโค โสปาคะสะมิติง วะนัง เยนาคราชาสหสาหะรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขุ เวหายตาเส วนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิทิเตสะนามัง อภิยันตทาภคะราชะ ภคราชานามาติ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปัต วหายันตานาคสุปันนาสารมะ กันสุ พุทธังชิตา วชิระหัตเถนะ สุมุทัง อสุราสิตา ภะตะโรวะสวัส เสเต อิทิมันโตยะสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเว ทัสสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสห ปตันติ ปะริปุตตานังสเพ เวโรจะนามกา สันนหิตวาภลิงเสวัง ราหุภัทธมุปะ มุปาคุขนัง มุปาขมง สัมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโย ตถาคามุง วะรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิ ติงวานัง เวนทูจะเทวาสหสีจะ อะสมาจะ ทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมากูปุระ ขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยามากู รูปะ ปุระขิตา นักขัตตานิ ปุระขิตวาอากู มันทภะลาหากา วาสูนังวะ วาสาโวเสโถสักโกปาคะปุรินทะโท ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพพะสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนัง อาถาภูสหภูเทวาชละมัคคิสิ คะริวา อริถันจะ รูราชาจะ อุมาปุ ภะนิพาสิโน วรุณาสหัสธัมมาจะอัจจุตาจะอะ เนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคู วาส วะเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนาคะ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง สมานาสหา สมานามหาสมานา มานุสามนุสุตตมา ขิทธาปะทูสิกาอาคูอาคูปโนปะทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายาสสิโน ทัสเสเตทัสสะทา กายาสัพเพม มานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคัสนาสะสะหะ โอทา ตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามตา หารักคาชา มิสกาจะยัสสิสัสสิโน ฐานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิ วัสสติ ตะ ทะเส ทะเสเตทัสสทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอภิติอภิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายมากัตถกาจะยัส ยะสสิโน ลัมพิตกา นามเสฏฐาโชตินามะมา จะอาสวานิมมานรตีโนอาคูอะถาคูปะระนิมมิตา ทะเสเตทัสทาอากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิ กายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามัน วะเยนะอาคันฉุง เยจันเย ทิสา สทิสาสห ปะวุฒชาติ มัคคีนัง โอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคตนังวรังนาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุพรัมมา ปะรมัตโตจะ ปุตตา อิทธิมันโตสห สานัง กุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานังสมหา มหาพรัมม พิ ติทิ พิติ ถติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมพิสมากายโย ยัส สัสสิโส ทัสเสถะ อิสราอาคูปัจเจกวะส วัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปะ ริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะเทเวสะพรหมเกมาละ เสนา อภิกามิปัสสะ กันหัสสะ มันทิยัง เอถะคันหทะพันธะทะ ลาเคนะพันธะ มัตถุโวสมันตาปริวา เลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติทัตถะมหาเสโน กันหาเสนังเอเปสติปานินาตะละมะ หัจจะสรังกัตวานะ เพระวังยถาปวุสะโก เมโคธานะยันโต สวิชุโก ตถาโสปัจ จุทาวักติ สังกุโทอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันติยสัทธาสาวเก สารเนระเตมหาเสนาอภิปันกันตาเตวิชา นาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกุ มะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหะปะกามุงเนสังโลมัมปิ อินชะยุง สัพเพวิชิตสังฆามา พายาตีตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชเนนุสติสาธุ